ครับผม วันนี้มาพาชม แนวแต่งไททันหน่อยนะครับ อันนี้รถ วิศวกรผมเองอ่ะอันนี้ อันนี้แต่งล่าสุดเลยครับผมก็จะมี แต่งล่าสุดเลย อันนี้ใส่แฮมเมอร์ไปเนาะ นะช่าง นะฮะอันนี้ลงคลิปไปดีกว่า YouTube ไปเลย แฮมเมอร์ทั้งคันเลยนะครับ น่าจะ รอมาเลยครับผมเนี่ยฮะรอมาเลยตั้งแต่ยาง all terrain นะครับผม ก็ ชุดแต่งไปข้างล่างครับผมชุดแต่งไปโอ้โหเนี่ยฮะข้างข้างล่างตัวชุดแต่งไปนะครับ อันนี้ชุดข้างล่างเดิมๆนะครับ อันนี้แต่งข้างล่างไปนะครับ ก็อันนี้พาชมรอบนอกครับ ก็ wrap wrap สติกเกอร์นะครับ แฮมเมอร์ข้างบน rack หลังคานะครับตอนนี้ผมพา พาชมไททันนะครับ ผมแต่งแบบ หล่อๆแบบนี้ครับ ผมสไตล์นี้ก็ยกสูงนี่ครับก็ ใครชอบก็เดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านในหน่อยแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็อันนี้ เบาะภายในนะครับ ก็รถวิศวกรสไตล์หรูๆนะฮะก็ สีค่อนข้างสดใสสวยหล่อนะครับสำหรับ ยุคบึกบึกบุกลุยๆนะครับลุยนะครับ ก็ เดี๋ยวพาชมนะครับ ก็มี มีอันนี้แต่งกับการใช้งานจริงๆนะครับของรถไททันล่าสุดนะครับ ก็ตัว ค่อนข้างตัวท็อปเลยนะครับเบาะ เบาะตัวท็อปเลยนะครับ ผมสวยงามนะครับ มันพวงมาลัย multifunction ต่างๆนะครับ ก็ ครบชั่นนะครับ ผม option ต่างๆ ครบถ้วนนะครับ อันนี้แต่งเพื่อ สายลุยนะครับ การทำงานต่างๆท่องเที่ยว อันนี้เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ผมก็จะมีตัวนี้ก็แต่งเพิ่มมานะครับ แต่งเพิ่มมานะครับ วันนี้ผมก็พาชมนะครับ ก็พาชมในการรอบนอกภายในรถนะครับ ตัว ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดตัวเครื่องให้ดูจักหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวอันนี้พานายช่างนะครับผมนะฮะก็ ดูตัวเครื่องอันนี้พารีวิวพาชมกันแต่งนะครับ ผมส สไตล์แบบ ใช้งานนะครับ เดี๋ยวให้ เปิดให้ดูดีกว่านะครับ ก็ ใครชอบสไตล์แต่งทรงนี้นะครับ taste นี้เนาะนะครับ ก็ ก๊อปไปเลยครับ ผมก็ให้ศูนย์บริการเขาเขาดูแลวันนี้เปิดเครื่องให้ดูโห เครื่องบึกมากนะครับ ผมนะครับ ก็ตัวบล็อกใหม่ล่าสุดของมิสุ MITsubishi นะครับไททันล่าสุดนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ ตัวกล่องใหม่เลยนะครับผมนะฮะ บล็อกใหม่ล่าสุดสวยฮะสวยจริงๆฮะบุใหม่เครื่องใหม่นะครับ ผมตัวกล่อง อี ซี ยู ใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ตัว ไดชาร์จใหม่สตาร์ทใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ full option ในการออกแบบนะครับ ก็ สายต่างๆเขาเก็บมาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ เก็บสายไฟต่างๆเรียบร้อยมากๆจากโรงงานผู้ผลิตนะครับ ก็ยอมรับเลยไฟ หลอดไฟนี้เป็นหลอดไฟ full ก็ หลอดไฟตัวตัวท็อปเนาะ
ตัวท็อปครับ
ตัวท็อป
นี่เป็นท็อป
ตัวท็อปเลยนะครับก็
ท็อปขับสอง
ท็อปขับสองนะครับก็ท็อปขับสองก็จะเป็นลุคนี้เลยถ้าใครชอบนะทรงเป็นสีขาวนะครับ ก็ แต่ง wrap สติ๊กเกอร์นะครับมิซูอ๋อ ตรงนี้ก็แม็กนะครับของแม็กใช้ยางขอบสิบ สิบแปดเนาะ
ยี่สิบ
เอาแม็กยี่สิบไปเลยนะครับ ผมตัดทรงยี่สิบแล้วก็ แฮมเมอร์ด้านบนนะครับผมอันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ ก็แต่ง rack อันนี้เอาไว้เที่ยวนะครับ ห้องเที่ยวนะครับ rack เนี่ย นะครับก็ rack ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยฮะ roll bar ตัวนี้ใครก็ สวยกระบะนะครับ ผม มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ผม ก็อันนี้ผมมา ไฟแดงล่าสุดของ Triton นะครับ ผม Triton Athlete นะครับ ผม clean ดีเซลนะครับ นะฮะก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้ผิดหวังครับ ผมสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจนะครับ การแต่งลักษณะทรงนี้นะครับ ก็เอาไปนำคลิปนี้ไปให้เซลล์ผู้ให้พี่ๆปรึกษาการขายดูได้เลยนะครับผมนะครับก็วันนี้ผมพาชมประมาณเท่านี้ครับผมโมนี่เปิดละ ปุ๊บเปิดได้ดูเลยนะครับก็พอนี้ครับผมขอบคุณครับ